One, two, three.
My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ BenzStyle มาดามพาเที่ยวอีกนะคะวันนี้ วันนี้อ่าเบนก็จะพาไปเที่ยว pharmacy ค่ะอ่าไปเที่ยว pharmacy จั่งใดเนาะอ่าก็คือว่าเบนไปฉีดยามาค่ะมื้อนี้ไปฉีดวัคซีนค่ะ วัคซีนอันสำหรับโควิดเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอ่อไปฉีดมื้อนี้เป็นเข็มที่สองค่ะ เอ่อเบนก็ไปฉีดมาแล้วเนาะอ่าเข็มแรกตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเดือนที่แล้วค่ะเอ่อมื้อนี้ก็ไปรับเข็มที่สองอ่าเข็มแรกวันที่ยี่สิบหกเอ่อเดือนที่แล้ว หลังจากฉีดเข็มแรกเนาะเขาก็นัดให้เราเลย เข็มที่สองเป็นหลังจากเข็มแรกนะก็สามอาทิตย์ เขาก็นัดมาเป็นมื้อนี้เนาะเป็นก็ไปกับลูกสาวไปฉีดกันมื้อนี้อ่าสำหรับอ่าวัคซีนที่เบนได้รับเนาะกับในครอบครัวเบนนี่ได้รับอันของโมเดอร์นาค่ะอ่าก็อยู่อเมริกาเพิ่นก็ฉีดให้ฟรีอ่าทุกคน ตอนที่เบนอ่าไปได้ไปลงทะเบียนน่ะก็หลังจากที่เพิ่นฉีดให้สำหรับคนที่อ่า frontline เนาะคนที่ทำงานอ่าในสุ่มเสี่ยงก่อนอ่าหลังจากนั้นเพิ่นก็มีประกาศออกมาว่าให้บุคคลทั่วไปไปฉีดได้อ่าเบนก็บอกลูกสาว ลูกสาวก็เบิ่งเบิ่งอยู่ในอั่นเว็บไซต์ให้ พอลูกอ่าสาวเบิ่งเว็บไซต์แล้วเพิ่นก็อ่าลงทะเบียนเนาะลงทะเบียนกรอกข้อมูลต่างๆตามที่เขาบอกมาเนาะว่าให้กรอกข้อมูลแล้วก็ไปรับ แล้วก็อ่าลูกสาวก็เบิ่งว่าเราไปรับได้อยู่ไสก็มีอยู่ Walgreens ใกล้ๆบ้านเนาะค่ะ ขับรถไปประมาณห้านาทีค่ะ ก็ดีใจอยู่ที่ได้ฉีดวัคซีนกันครบทุกคนแล้ว อันนี้ก็เข็มที่สองเนาะก็ตอนนี้หลังจากที่เบนไปฉีดมาตอนช่วงบ่ายสามสี่ชั่วโมงค่ะ หลังจากฉีดมาได้สี่ชั่วโมงแล้ว ก็ยังอาการปกติกลับมาก็ทำงานทำกับข้าวกับน้ำอยู่บ้านปกติก็ยังบ่ทันได้มีอาการหยังนะคะ <laughs> ตอนฉีดเข็มแรกก็บ่ได้มีอาการหยังค่ะบ่มีเอฟเฟกต์บ่มีอาการหยังทั้งสิ้นเลย แล้วก็เข็มสองเดี๋ยวรอดูว่ามื้ออื่นจะมีเอฟเฟกต์หยังบ่อันเท่าที่เพื่อนที่ฉีดมาก่อนเนาะ เข็มสองส่วนมากเพื่อนน่ะจะมีอาการหนาวแหน่จักหน่อยบางคนก็มีไข้ประมาณมื้อหนึ่งอะค่ะอืม ก็เพิ่นก็หายปกติทุกวันนี้ก็ ปกติทำงานกันได้ปกติค่ะ <laughs> ก็ แล้วแล้วก็ตอนนี้อยู่อเมริกานี่ เขามีนโยบายว่าผู้ใดฉีดได้ครบสองเข็มแล้ว ก็คือ หลังจากครบสองเข็มสิบสี่วันแล้ว ก็ สามารถที่บ่ใส่หน้ากากได้บ่ใส่แมสได้นะคะ ก็รู้สึกว่าเออชีวิตปกติเรากำลังจะกลับมาเนาะก็ดีใจก็ตื่นเต้นอยู่ที่ได้ฉีด วัคซีนครบกันแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างก็คืออันใบนี้เราก็ต้องเก็บไว้เนาะค่ะ เพื่อเอาไว้ถ้าเดินทางเนาะ เพื่อมีผลในการเขาจะดูในการเดินทางว่าเราได้ฉีดวัคซีนครบหรือยังอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็รอนะรอให้อังกฤษเขาเปิดเนาะค่ะเนาะ เอ่อก็อยากจะไปเยี่ยมลูกสาวกับพี่สาวอยู่อังกฤษเนาะคิดฮอดครอบครัวหลังจากที่มีโควิดมาปีกว่าเกือบสองปีแล้ว บ่ได้เดินทางไปเจอครอบครัวก็รู้สึกแบบคิดฮอดเนาะค่ะเนาะมีผู้ใด มีอาการแบบนี้เนี่ยสงก็คิดว่าทุกคนจะมีอาการ คิดถึงครอบครัวกันทุกคนล่ะเนาะเพราะว่าปกติเราก็จะได้เจอกันเกือบทุกปีแต่ทุกปีก็ไม่ก็ได้เจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เอ่อหลังจากมีโควิดมาเฮ็ดให้ครอบครัวห่างเหินก็ได้เจอกันแต่คุยกันแต่โทรศัพท์อะไรจั่งซี้ <laughs> เนี่ยก็ ไม่รู้ว่า เราสิได้ใช้ได้ กลับมาใช้ชีวิตปกติเราได้ยามใดเนาะทุกคนก็ อ่าลุ้นกันอยู่ แล้วก็ ขอให้ทุกคนเบ้นก็ฝากให้กำลังใจสำหรับทุกๆคนเนาะ ให้มีความหวังทุกคนให้มีความหวังเนาะ เออ สิ่งที่มันแบบว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็แก้ไขบ่ได้เราก็ต้องมีความหวัง อันฉีดวัคซีนป้องกันได้เราก็ฉีดเออ ถึงจะ เขาจะมีว่ามันบ่ได้ช่วยหยังหลายอิหยังซี้เราก็ ต้องลองเบิ่งล่ะเป็นหยังมันอาจจะบ่ได้ช่วยมันก็ต้องช่วยล่ะเนาะ ถ้าบ่ช่วยเขาก็บ่เฮ็ดออกมาเนาะ อืมเขาให้ไปฉีดเราก็ต้องไปฉีด <laughs> เออ ไปนั่นล่ะค่ะไป pharmacy เบ้นก็ถ่ายคลิปตอนออกจากบ้าน ขับรถไป pharmacy ก็ใช้เวลาห้านาทีค่ะบ่ไกลค่ะ pharmacy Walgreens ค่ะก็ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็น เซเว่นเนาะค่ะเนาะ เนี่ย pharmacy มันก็สิอยู่ในอั่น ร้านสะดวกซื้อล่ะค่ะ ก็เขาก็จะมีของขาย เดี๋ยวเบนถ่ายเดี๋ยวเบนเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเบนถ่ายคลิปมาแล้ว แล้วก็มีช่วงตอนที่คุณหมอเพิ่นฉีดยาให้ เบนก็ถามเพิ่นว่าถ่ายวิดีโอได้บ่คุณหมอเพิ่นก็ถ่ายได้เพิ่นว่าเพิ่นก็ใจดีเนาะเบนก็ถ่าย <laughs> ก็ถ่ายวิดีโอตอนฉีดยาให้ให้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะอย่าลืมชม ตอนไป pharmacy เด้อค่ะเด้อ วันนี้ลูกสาวหลาพาสิ่งค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็จะถึงวอลกรีนแล้วนะคะ วอลกรีนบ่ไกลจากบ้านเบน ขับรถแค่ห้านาทีเองค่ะ
ใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากก่อนเนาะ อ่ะใส่หน้ากากสิ
หน้ากากเปื้อน ต้องซัก
อือ ผู้บักงามหนึ่งใส่หน้ากากปิดไว้ผู้บ่าวมาสิเห็น
ก็เดี๋ยวฉีดวัคซีนแล้วสิบสี่วันก็ไม่ได้ใส่หรอกปะ
โอเคค่ะ
กุญแจอยู่นำหม่ามี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเค
อยู่ในวอลกรีนเขาก็จะเป็นร้านขายของทั่วไปนะคะ พวกของใช้พวก มีทุกอย่างอะค่ะ มียา มีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เข้ามานี่ก็ pharmacy เพิ่นก็อยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะ เข้าคิวรอตรงนี้นะคะ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ <laughs> แป๊บนึงตอนนี้ก็รอเช็คอิน เช็คอินแล้วก็เราก็จะไปรออยู่หน้าห้องฉีด ค่ะ แล้วเราก็จะรอนั่งรอเนาะ เราเรานั่งรออยู่ตรงหน้าห้องฉีดยานะคะ รอแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
ไม่ได้ป่วย
<laughs> ตอนเรียน
<laughs>
ตรงนี้ก็มียาอีกนะ มียาเยอะแยะเลย
ก็นั่งรอนะคะ ประมาณ สิบนาทีอะ เดี๋ยวก็จะมีหมอมาฉีดให้เราเดี๋ยวเพิ่นก็มาเอิ้น ง่ายบ่ ง่ายเนาะ
ไง
ง่าย
Left arm again? Yes, Okay. I feel like I saw you guys the first time too.
Yeah, I think so. <laughs>
There you go.
Thank you so much.
Okay, thank you. Have a good day, lady.
ฉีดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายมาก เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอย่างเบิ่งของแป๊บหนึ่งนะคะ มาฉีดยาก็ได้ช้อปปิ้งเห็นบ่ง่ายเนาะ จะแม่นเขาเจ้าเฮ็ดง่ายแหม ง่ายง่าย
ตรงนี้
เจ็บบ่คะลูกสาว
ไม่ค่อยหรอก
เอาหยังช็อกโกแลตอยู่ทางโน้นโลด
หรอ
อือฮึ <laughs> นางตามหา นางตามหาช็อกโกแลต นางต้องการอ่า ขนม นั่น
ก็ไม่เห็นอ่ะเห็นเป็นบลูเบอร์รี่อะ
นี่ไง
ไม่เห็นเป็นบลูเบอร์รี่แล้วก็ชุบช็อกโกแลตอ่ะ
อ๋อ มันจะมีแต่อยู่อัน นั่น อิหยังก็
อ่ะอ่ะกินตัวนี้ก็ได้
มันจะมีอยู่แต่ โอเค คิดแค่
โอเค ป่ะ
ป่ะ ตอนนี้นั่งต้องการครีมกันแดดนะคะ อืม เพราะว่านั่งจะไปฟลอริดา นั่งจะต้อง ป้องกัน แสงแดดกับผิวพรรณนะคะ ใช่ยังคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกๆคนที่เข้ามา ชมเข้ามาติดตามด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ